ครับ สวัสดีครับ วันนี้เฟรม Go Around นะครับ จะมารีวิวหนังสือ สไตล์การเดินทางการท่องเที่ยวนะครับ ชื่อว่าเดินทางอย่างหลง ก็เล่มนี้ผมชอบมากเลย เล่มนี้เนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้ผมอยากออกไปท่องเที่ยวในลักษณะของนักเดินทางนะครับ ที่แบบไม่ใช่ว่าเราขับรถไปเองไปถึงนอนหลับแล้วก็กลับ ทำให้ผมรู้สึกอยากออกไปในลักษณะแบบเดินทางด้วยรถสาธารณะ ได้ไปเจอผู้คนใหม่ๆ ได้ไปเจอเรื่องราวที่แบบว่ามันคาดว่าคาดไม่ถึงว่าจะเจอครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากอ่าน หรืออยากหาหนังสือที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองออกไปท่องเที่ยวนะครับ ก็ลองหาอ่านดู ราคา สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ก็หนังสือเนี่ยมันจะเล่าถึงคนสี่คนนะครับที่รู้สึกหมดไฟในการทำงาน อยากออกไปหาอะไรใหม่ๆ ไปเที่ยวในแบบที่ไม่เคยไป ก็มีคนพูดมาว่าเราแบบลองไปเที่ยวประเทศจีนกันไหม ก็มันจะพูดถึงการเดินทาง สิบห้า วันนะครับ ตั้งแต่สถานีขนส่งหมอชิดไปจนถึงประเทศจีน เมืองต้าหลี่ มณฑลยูนนานที่อยู่ทางตอนใต้ของจีนนะครับ โดยการเดินทางก็จะมีหลายรูปแบบเลย ตั้งแต่รถโดยสาร รถบัส รถไฟ ไปจนถึงรถรับจ้างของชาวบ้านนะครับ โดยพวกเขาไปกันเนี่ยเขาพูดภาษาจีนไม่ได้เลย ก็ถ้าใครสนใจอยากติดตามอยากอ่านก็ลองหามาอ่านได้นะครับ เดินทางอย่างหลงผมแนะนำเลยครับเล่มนี้ อ่านแล้วจะต้องรู้สึกอยากออกไปเที่ยวครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้ามีหนังสือเล่มไหนที่ผมรู้สึกอยากจะแนะนำก็เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณครับ